มาสะพานเหล็กนะครับสะพานเหล็กมาแล้วครับ ย้ายมาห่างจากจุดเดิมก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตร เราก็มาเริ่มตรงสะพานนี้ใหม่
เรายืนท้ายตรงนี้ก็ได้
เออโอเค
เอามุมมุม
เอามุมนี้เนาะโอเคแหมมีรู้มีรู้มุมกล้องนะ <laughs> เออโอเค อ่ะ ครับอ่ะบาโรจะหวานแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ยแน่นอนจริง แต่เราข้ามไปไม่ได้นะแค่มุมมุมนี้พอนะครับเพราะมันเป็นอ่าสะพานส่วนบุคคลเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสะพานขาวกันอีกขนาดนิดนึง นะ ได้ครับลูกปลานิน ลูกปลานินได้แล้ว โอเค <laughs> ตัวน้อยครับตัวน้อยครับตัวน้อยโอเค โอ้แน่นอนเลยรอบนี้ นึกว่าจะไม่ได้แต่ว่าผักมันตบมันเยอะนะดูแล้วน้ำนิ่ง เอ้ยมาครับมาแล้วมาแล้วไปเราตามบ่าวโรถไปครับ
โอเดียว
ตัวเดียวโอ้นึกว่าปลาเยอะไปสะพานขาวไหม
เอาเอาเอามีกัน
เออ
หัวข้างดำตัวเดียว
<laughs> น้ำนิ่งมากเลยวันนี้
หัวข้างดำมันปนี้
อืม นี่ครับ ไปตัวไหนต่อเอาวายที่เหรอ
ฟังคนนี้
เออฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นบอกบอกว่าฝั่งนู้น ครับ ต้นลากเจ็ดพึกนะสแกน คิว อาร์ code <laughs> เออ เห็นปลาขึ้นอยู่ตรงช่วงกลางนู้นนะ น่าจะเป็นฝูงปลาฝูงปลาน้อยฮะฝูงปลาน้อยขึ้นอยู่ตรงกลางตรงนู้นนะครับแต่เราปัดไปหวานไม่ถึงหรอกเพราะว่ามัน หวานยากนะฮะหวานยากเรา ต้องหวานในแถวนี้แหละนะครับ ลองดู นะครับ นี่ก็เป็นโรงงานนะครับโรงงานตรงนี้นะครับ อืม ครับ บาโรกำลังเคแหอยู่ ครับ สนใจลาซาด้าครับลาซาด้าพร้อมตะข่ายพร้อมลูกแหนะครับ อ่า เทคนิคการหว่านก็นั่นเลย YouTube นะครับ YouTube อ่า โอเคอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตตามบาโรไป อ่า อ่าโอเคมุมมุมนี้โอเคเลย อ่าบาโรจะบาดแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ฝูงปลาอยู่ตรงนู้นฝูงปลาอยู่ข้างหน้าโอ้ยมันอะไรขนาดนี้ ฝูงปลาดักอยู่หน้าเลย เอา โอ้โหรอบนี้มาแล้วมาแล้วโอ้ เป็นสิบครับเป็นสิบ <laughs> สิบกว่าตัวโอ้ไป
คือฝูงมันซื้อเนี่ยกูนะฝูงมันอยู่ข้างหน้ามัน
ฝูงมือข้างหน้านะครับโอ้นี่หางมันครับนี่หางมันนะครับ โอ้ได้มาสิบกว่าตัว เฮ้ย
ของข้างหลังมันเลย
คางดำคางดำเยอะจริงนะครับ เราเป็นช่วงอ่าเราเป็นพวกกำจัดครับเป็นแบบคางดำ จำกัดคางดำครับนี้ครับมาแล้วครับวันนี้ นี่ โอ้รอบเดียวนะ อืม โอเคเลยรอบนี้ มาสัก สิบกว่าตัวยี่สิบตัวนี่ครับ นี่ นี่ผลงานนะครับสามรอบนะครับได้ทุกรอบประทับใจมากวันนี้
คางดำล้วนๆ
นี่ครับ นี่
บอกคือบอก
นี่ครับ
มันคือบอก
มันไม่อยากมันไม่อยากไปด้วย
คิดกันเลยครับ มันเอามา
อืมนี่ครับ นี่ครับโอ้โหมาเยอะเลยนี้ เฮ้ย
คางดำของแท้
นี่ครับนี่คางดำๆครับนี่นี่นี่ <laughs> ซูมไม่ดูเลย อืม
ดำขึ้นเลยวะ
อืม
ไอ้ฟูมันบอก
ฮะ อ๋อฝูงอ๋อฝูงอยู่นู่นเหรอโอเค
แต่มันวันนึงมันต้องวันประมาณสองวัน
อ๋อจะลองเสี่ยงไหม บางรถบอกจะลองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ครับ นี่ บานสามรอบได้มาสิบตัว แต่ว่าฝูงไม่อยู่ตรงนู้นนะบานรถว่าฝูงอยู่ตรงนู้นแต่วันนี้ปลาขึ้นดีนะครับแต่ว่าเรา ไม่แน่ใจว่าบานรถจะหวานได้หรือเปล่านะ อยู่ตรงนู้นนะ ถ้าหวานได้นี่ก็น่าจะเยอะเลยนะฮะ ตั้งแต่คนหวานนะครับ น้ำนิ่งๆครับวันนี้น้ำนิ่ง จะไปทางนู้นเหรอ จะลองเสี่ยงดูครับจะลองเสี่ยงดู อ่ะ ถ้าจะไปตรงนู้นก็ลองลองดูครับลองดู เพราะว่าตรงนู้นขึ้นเยอะจริงครับยอมรับเยอะจริงเลยโอ้โห โชว์ต่อหน้าต่อตา ขอร้องอย่าโชว์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นอาหารแรงเย็นนี้นะขอร้องอย่าโชว์แบบนี้นะครับ โอ้โห ขึ้นขนาดหนักเลยครับโชว์ตัวหน้าบ่าวโรถด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา โอ้ยอะไรจึงขนาดนี้เนาะ เออ เอา โอเคเดี๋ยวผมจะหามุม หามุมยืนอยู่นะครับ ตรงนู้นเลยตรงกลางเลยนะครับ ครับตรงนั้นเลย พอไปได้ไหม <laughs> เออ อ่ะบ่าวโน้ตลองลงทุนเสี่ยงลงลุยป่าหญ้าไป ลุยป่าหญ้าไป
ข้ามนี้
เออ
เดี๋ยวเราไปข้างหน้า
เออเราเราเราไล่ไปก่อนนะครับ คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ย่ามเยอะนะครับย่ามเยอะเอาแล้วครับไปแล้ว นี่ครับ แบบนี้อ่ะโอเคไปแล้วครับ โอ้โห ไม่รู้ดึงหรือเปล่าโอ้มีดึงอยู่มีดึงอยู่ครับมีดึงอยู่ครับ อ่า โอเค
ไม่ได้
โอ้ได้มาสามตัวครับ กิ่งไม้พรึบเลย มีหอยด้วย <laughs> เออ
ตอนนี้เรากิ่งไม้มาด้วยนะ
เอ้นะครับนี่มาแล้ว ได้มาแล้ว
กิ่งไม้
อืม
ผมมากัน มันนี่ได้แค่ขาด
<laughs> ทำไม่แหขาดนะโอเค เดี๋ยวเราเราจะย้ายดีไหมเราจะเอาตรงไหนดี เราจะลองเสี่ยงตรงป่าหญ้าอีกรอบหนึ่งได้ไงเออ
ถ้าตรงนั้นได้นะ
เออโอเคเดี๋ยวลองลองจะเราจะลองเสี่ยงดูแล้วยังไง เออ
ตรงนั้นปลาเยอะ
อืม
อันนี้กิ่งไม้
นี่นะครับ
อันดับแรกเราต้องเอากิ่งไม้ออก
<laughs> กิ่งไม้ออกนะครับ กิ่งใหญ่มากเลยนะ
กิ่งอะไรนะ
เออ
น่าจะต้น
กิ่งน่าจะเป็นตรงนี้แหละไอ้พวกอะไรเนี่ยอยู่ต้นต้นต้นคูนะต้นราชพฤกษ์อะ บ้านเราเรียก ต่างจังหวัดเรียกต้นคูนแถวนี้เขาเรียกราชพฤกษ์นะ ครับ นี่บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ เอฟ ซี จะมาหว่านก็ตรงนี้เลยนะครับคลองบางปูนะ
ข้ามข้ามไปฝั่งนู้น
บางปู อืม
เดี๋ยวโดนโดนไล่ออกเดี๋ยว บุคคลนะครับ
<laughs> ที่สิบุคคลอีกเออโอเค ที่สิบุคคล เราจะไม่ไปเด็ดขาด แต่ว่าก็ มันก็ดูแล้วก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะ นะโอเค นี่ครับได้ครับ
สามตัว
สามตัว
ปลานิลตัวหนึ่งหมอคำดังสอง
สองครับสอง
อ่าหมอคางดำ
นี่ครับ
นั้นน่าจะเป็นฝูงหมอคางดำเลยที่มันขึ้นใหญ่
อ๋อโฟข้างน้ำเหรอ โอเค
เรา ไปไม่ได้
อ๋อไปไม่ได้ดูนะโอ้โหขึ้นโชว์ครับขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ นะเป็นฝูงเลยนะ
ไม่ได้
ผมเห็นอยู่ อืม ขึ้นโชว์เลยตรงนั้นนะครับ นู้น นี่ช่วงกลางสระนะครับ แต่ว่าเราก็จะอาจจะไปสะพานขาวข้างหน้าตรงนู้นอีกครับตรงนู้นอีกนะเราไปบ่ายอีกสักนิดนึง ตรงนี้น้ำนิ่งครับน้ำนิ่ง โอเคเลยนะครับ เอาตรงนี้อีกเอาบ่าวโน้ตบอกเอายังไม่สาแก่ใจอีกไปตรงนี้อีกโอ้โห นึกว่าจะไปแล้ว บอกยังคาราคาซังอยู่ ยังไม่สาแก่ใจนะฮะ ยังไม่สาแก่ใจ ตรงนี้เป็นที่อ่าคนเขาหว่านแหอยู่อ๋อเป็นประตูน้ำด้วยโอ้ลืมไปเราไม่ทันได้ดูแล้วเมื่อกี้เนาะ นี่เป็นประตูน้ำแล้วทำไมปลาเยอะจังเลย โอเคเลยนะฮะ อ่าวันนี้เขายังไม่ได้ปล่อยน้ำออกมานะครับนะ อ่า
เงียบอะ
ประตูน้ำอะไรเนี่ย บางพลี
บางที่บางที่ประตูน้ำบางที่
อ๋อ มองไม่เห็นแต่ตาสั้น โอเค
บางที่
นะฮะเป็นประตูน้ำ ช่วงนั้นเราไปหว่านกันได้เยอะเนาะช่วงไอ้ประตูน้ำเนาะตรงตรงไหนตรงนู้นเนาะเออ แค่ฝั่งตรงข้ามเองโอ้โหได้ปลาแบบไอ้นี่เลย ตัวใหญ่ด้วยนะครับอ่ะบ่าวโน้ตจะลองเสี่ยงตรงกลางเอาขวดเหล้าขาวเหรอ เอาขวดเหล้าขาวเหรอ
เหล้าขาว
เอาเหรอแล้วนี่โฟมของใครอ๋อของคนมาหาปลานะ
มันมาปลา
อ่าโอเค
เราจะเสี่ยงไหม
อ่าแล้วแต่แล้วแต่จะลองเสี่ยงก็ได้แต่ว่าขวดมันจะเอาขวดขึ้นมาด้วยเหรอ
นี่เป็นสามสามแยกน้ำวน
เออโอเคจะลองเอาขวดขึ้นมาด้วยก็ได้ขวดอะขวดขึ้นมาด้วย
สาว
เอาขวดเหล้าขาวขึ้นมาด้วย <laughs> เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอืม อืม ไปเอาไปตามกันครับ บอกรู้ว่าไม่เสี่ยงไปครับไปตามไปเรื่อย ครับ แต่กี้เจอขวดเหล้าขาวเลยไม่กล้าหวานเลย กลัวเมาซะบ่ <laughs> อะไรมาตรงนี้แทน <laughs> วันนี้คนหาปลาก็ไม่เยอะนะครับหาปลาไม่มีเลยแทบไม่มี มีน้อยๆครับวันนี้มีน้อยๆอยู่
น้องเนี่ย
อ่ะโอเคเราเรา
มีมีตอใต้น้ำเนี่ย
ไม่ลงเด้อต่อใต้น้ำไม่ลงเด้อ <laughs> อ่ะไป ครับ อืม
มาแล้วนี่ครับ
โอเค
เพราะอะไรรู้ไหมไม่เกี่ยวอุ้ยโดนโดน
เป็นไงโดนแบบโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยเอา <laughs> เห็นน้ำไม่นิ่งโดนด้วยเออ อ้าว โอ้โห โอ้ตัวใหญ่นะรอบนี้โอ้มาเพียบเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่รอบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่สามนิ้วเลย สามนิ้วเลย
นี่ขนาดไม่ได้ปล่อยแหลงน้ำเลยได้ปล่อยแหลงพื้นนี่
นี่ อือหือไม่เห็นลงพื้นนะไม่เห็นลงพื้นนะ
เพราะว่าตัวต่อ
ตัวต่อด้วย ขนาดตัวต่อกิ่งไม้พรึบเลย นี่ครับนี่นี่
นี่ครับ
นี่ทั้งคางดำทั้ง
คางดำสองตัวนินตัวหนึ่ง
อืมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ ครับ ฮะ
ตัวต่ออย่างเดียว
เจอตออีกอะ <laughs> อันนี้ก็จะมีต้นโพ
ดูลักษณะแล้วน้ำตรงนี้น่าจะลึก
น้ำนิ่งเหรอเจ้าเหรอบารถเจ้าเหรอ เจ้าตรงเจ้าตรงฝูงใหญ่เหรอ
น้ำได้
<laughs> เออ เดินอีกเดินตามอีกครับอีกครับไปอีกกันอีก ไม่สาแก่ใจครับไม่สาแก่ใจ <laughs> โอ้ตรงนี้โอเคเลย รู้สึกน้ำนิ่งๆนะ น้ำนิ่งๆโอเค
น้ำนิ่งๆเลยน้ำน้ำนิ่ง
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าน้ำนิ่งไม่ขึ้นเลย อ๊บโอ้ ไปนะครับไม่ค่อยบานเท่าไหร่ โดนกิ่งไม้นิดนึง
จะได้หรือเปล่า อะไรนี่แหละ
เป็นไงบ้าง
การขึ้นฝั่ง
<laughs> น่าจะกิ่งไม้ขึ้นมา กิ่งไม้
แล้วกิ่งไม้
<laughs> อันนี้อันนี้แก่เยอะเลยคันนี้ แก่เยอะเลย
กิ่งไม้ไม่ค่อยอยากบาดฝั่ง
เออ <laughs> เจออุปสรรคแล้วครับอุปสรรคแล้วคราวนี้
มีตอข้างหน้าไม่ใช่อะไรนะครับเนี่ยกิ่งไม้ฝั่ง
กิ่งไม้ อ๋อ กิ่งไม้นักตกปลาแล้วเปล่าทิ้งไว้เนี่ย เออ นักตกปลาไว้ไอ้บริเวณที่เขาจะมาตกปลากันนะตกปลา
อ่ะ
ไป
ฝั่งนู้นเป็นอะไรนะ
ไป อืม
อ๋อศาล นี่คือเราเราวางในฝั่งข้ามศาลนะครับ
สงครามศาลอ๋ออ๋อศาลศาลแขวงนะ
ศาลศาลแขวงแขวง
ไม่ใช่ศาลภูมินะ
นี่ศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อศาลภูมิศาลภูมิอยู่ตรงนู้นตรงข้ามตรงข้าม อันนี้ศาลแขวนโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวติดอีกอ่าโอเค เป็นทางประตูน้ำนะครับประตูน้ำ ก็ เดี๋ยวเราจะหว่านไปเรื่อยๆนะครับหว่านไปเรื่อยๆนะครับหว่านไปเรื่อย น้ำนิ่งๆครับปลาขึ้นดีนะครับ ปลาขึ้นดี มาแค่แป๊บเดียวได้เราเราได้ปลากันก็เยอะอยู่นะครับนี่ครับ นี่ผลงานวันนี้ แน่นอนเลย ปลารถก็เคลียร์แหอยู่นะครับตรงนี้
แหมันก็จะยุ่งยุ่ง
อ๋อแห่ชิว ติดแต่ติดแต่กิ่งไม้ติดกิ่งไม้นะอืม ติดแต่กิ่งไม้ไม่ได้อืม พอเจอพวกเศษไม้เศษอะไรเยอะแต่ว่าปลาขึ้นดีปลาขึ้นดียอมรับเลยครับวันนี้
นู้นน่ะนู้นนี่ก็ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปวางตรงไหนอีก
อ่าเรากลับไปตรงสะพาน
สะพานขาวเนาะเออโอเคครับเดี๋ยวไปสะพานขาวกัน
ไม่ไม่ใช่สะพานขาวสะพาน
สะพานเหล็กเนาะโอเคเดี๋ยวกลับไปตรงนี้อีกทีนึง หมอหางดำอีก <laughs> เจอตัวห้านิ้วหน่อยนะหมอหางดำเนี่ย เออ นี่เราเดินเดี๋ยวเดินไปก่อนครับเดินไปก่อน เดินกันไปก่อน ไป นี่ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีพี่ๆเขาหาปลาอยู่นะโอ้ตรงนู้น
เราทำสะพาน
อืม ครับไปกันครับ อืม นะบริเวณนั้นนะครับนี่ แต่ว่าหว่านยากนิดนึง
เวลาไอ้ตอนบานไปไม่เท่าไหร่แต่ตอนดึงขึ้นน่ะ
<laughs> ตอนหนึ่งขึ้นนะครับขึ้นเป็นฝูงเลย นะเป็นฝูงเลยนะตรงนั้น บ่าวโนตจะเสี่ยงเหรอตรงนี้ เออ <laughs> อ่า มันอยู่ช่วงเกาะกลางเลยนู่นเนี่ยปลาขึ้นตรงนี้ อืม อืม ไม่ได้ครับวันนี้ไม่ได้ครับ อืม ดู ระวังลื่นนะลื่นนะระวังลื่นลงไปในน้ำนะ อ่าอ่ะไปครับ กลัวบากลัวหวานไปลื่นไปด้วย เน่เน่ดูท่าดูท่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า <laughs> มีตอเห็นว่ามีตอมีตอ จะไปหว่านบนสะพานอีกครับสะพานอีกรอบ แต่กี้เราก็หว่านสะพานก็ได้ปลาอยู่นะแต่ปลาอยู่ ครับ ไปแล้วครับ โอ้โห แน่นอนเลยโอ้ยปลาโดดด้วย อ่า
นั่นไง
โอ้ มาแล้วครับปิ่นครับเห็นแล้วครับโอเคเลยโอ้ ตอนนี้ นี่มาครับสี่ตัว สี่ตัวใหญ่ๆครับสี่ตัวใหญ่ๆมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ฝั่งนี้ขึ้นนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นขึ้นนะ ฝั่งนู้นขึ้นอยู่ เออเดี๋ยวเราเราเราโอ้แค่เอาแค่สะพานเดียวนี่ลึกปลาเยอะจริงๆเลย ฝั่งนี้ขึ้นอยู่เออนะผมเห็นขึ้นอยู่
ว่าตัวใหญ่นะครับตัว
นี่มาครับ โอ้โห นี่
อุ้ยปลา
โอ้ ปลาหักปลาปลาหางแดงหางแดง
เมียใครผมนะ โอ้ยหางวัวแดง
เอาหางไม่แดง ปลาขาวปลาขาวโอเคครับนี่ครับโอ้ นี่ครับนี่ปลาปลาหางไม่แดงครับ
อันนี้หมอคางดำ
หางดำ
อันนี้หมอคางดำ
หางดำอีก
ไม่ป่ามัน
นี่ เออปลาปลารถปลาขึ้นเยอะนะ อืมผมเห็นตรงบริเวณผักไอ้ผักตบตรงนี้ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นอยู่ ช่วงนั้นเรามาวางกันตรงนี้แหละใช่ไหม
อ่าได้เยอะอยู่นะที่เดียว
อืม อ่าที่เดียวเลย
เนี่ยตรงนั้นน่ะ
เออโอ้ขึ้นขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ขึ้นโชว์เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้
ระหว่างได้นะ เห็นใหญ่เลยครับ
อืมแต่ว่าผักตบมันหลาย อืม
มันกำลังไหลกลับ
อืม อืม
เดี๋ยวนาทีละ
อ่ายี่สิบนาทีแล้วยี่สิบนาทีแล้ว
เอาเดี๋ยวปิดไปก่อนเอาคลิป
อ่าโอเค
เอา